เป็นเวลา
เป็นเวลาเป็นเวลา
เหมือนซีซ่าเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบีบแก้มบีบแก้ม
ต้องให้ให้รู้ตัวก่อน
จะนอนนี่
ให้รู้ตัวก่อน
จะนอนนี่มาปลุกให้กิน
แล้วแล้วคอยดูนะไอ้จะนอนเนี่ยมันกินไหม
อืมเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เออก็มีถ้วยแบบเอาละ
เขาค่อยๆหยอด
เออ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 
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น วิโทษเบน
เอาเลยเอาเลยแย่งซีนกันได้เลย
กินอยู่ดีอ่ะโอ้ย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 
ทำเป็นไม่เต็มใจ
ก็จะนอน จริงๆเด็กจะนอนก็ให้นอนนะ
นี่ เอาแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย
ขอทานเขาเทียมละไปละ ยาวละ
เฮ้ยเชื้อมันแรงว่ะ
เหมือนพ่อนะ
กินแล้วนอน อีกอย่างหนึ่งอย่าให้เหมือนนะ
ทำดูนะพ่อได้เป็นนะ
เหมือนพ่อปากบอกไม่ไม่พอออกมาไม่โคตรเห่อเลย
เห่อร้ายไม่ได้เห่อเลยรู้สึกเฉย
แต่ละอย่าง
ถอนหายใจเฮือกเฮือกต้องมันใจลูกอดกินนม
มีการบอกว่าอ่านตำรามาเขาบอกว่าหลังคลอดเนี่ย เด็กไม่กินอะไรสองวัน พอเปิดหน้าต่างมาปุ๊บเด็ก ลูกร้องเดินไปอะไรก็ได้ครับ
เดินหนีความจริงไม่ได้
ไม่เอาไม่อยากได้ซื้อรถอะไรนะ คาร์ซีท
คาซี
รถเข็นไฮโซอ่ะ
นึกว่าลูกชายแม่งนึกว่าลูกสาวหน้าแม่ นั่งเกวียนมา
ปากดี อีกหน่อยตั้มซื้อปืนพก เป็นลูกสาว
น่ารัก
อย่างนี้ต้องไว้หนวดเหมือนตู่ทูยูแล้วดิ
ตั้มสวยด้วยนะจะบอกให้ตอนเนี้ย
เออ กีโม้ให้บอก
เกิดเทสาตีเลิกสวยแน่